สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Omega ในรุ่น Constellation หรือว่าหอดูดาวนะครับ ในดีไซน์แบบ Manhattan นะครับ ในรหัส Reference 3681075 นะครับ ที่เป็นหน้าทองแล้วก็ตัวเรือนเป็น 2 กษัตริย์นะครับนาฬิกาเรือนนี้ขับเคลื่อนด้วยกลไก caliber 1109/1111 นะครับ และยังมีความหลงเหลือเป็นสัญลักษณ์รูปหอดูดาวนะครับ อยู่ที่ฝาหลัง เพราะว่าปกตินาฬิกาในปี 87 นั้นจะเก่ามากนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยเหลือรูปที่เป็นกราฟิกสัญลักษณ์หอดูดาวนะครับ ตามตำราของนาฬิกาเรือนนี้หลงเหลืออยู่นะครับ เนื่องจากการล้างเครื่องการล้างตัวเรือน แล้วก็สัญลักษณ์รูปหอดูดาวที่ฝาหลังนั้นจะหายไปนะครับ แต่ความพิเศษของเรือนนี้นั้นยังอยู่นะฮะและนาฬิกาเรือนนี้นั้นลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องปรับเวลานะครับ เปลี่ยนน็อต3ชิ้นส่วนนะครับ เปลี่ยนน็อต3ตัวนะครับ เปลี่ยนจักรวินาที เปลี่ยนแกนไข เปลี่ยนซีลยางแดงนะครับ เพราะว่าซีลยางจะเป็นรุ่นพิเศษที่ใช้ซีลยางแดงฝาหลังนะครับ เป็นฝาหลังแบบอัดนะครับ จะแตกต่างจากซีลยางดำที่เป็นแบบเกลียวนะครับ เรือนนี้จะเป็นฝาหลังอัดนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเม็ดมะยมให้ตรงรุ่นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตรงรุ่นนั้นจะใส่กลับไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช่เม็ดมะยมแท้ก็จะใส่กลับไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการขัดตัวเรือนรวมถึงขัดสายนะครับ ให้กลับมาเหมือนใหม่นะครับ มาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะฮะและผู้ที่จะมาทำการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้ก็ได้แก่อาจารย์ซันของเรานั่นเองนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นั้นมีอาการเหมือนน้ำเข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานมากๆเลยนะฮะ ไม่ได้ผ่านการเซอร์วิสนะครับทำให้เกิดคราบเขม่าในตัวเครื่องค่อนข้างที่เยอะนะครับ ขั้นตอนแรกในการเซอร์วิสนะครับ ต้องถอดรื้อชิ้นส่วนออกมาทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะทำการล้างทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะฮะ และนี่ก็จะเป็นจุดที่เป็นเม็ดมะยมนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามีความชื้นนะครับเข้าไปกัดกร่อนนะครับทำให้เกิดอาการที่เม็ดมะยมและแกนไขนะฮะเสื่อมสภาพอย่างหนักเลยนะฮะเราจึงแจ้งลูกค้าว่าควรจะเปลี่ยนในจุดนี้ก่อนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไปนะครับอาจจะทำให้แกนไขและเม็ดมะยมหักออกจากกันได้นะฮะและนี่จะเป็นขั้นตอนการรื้อออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นชุดกระปุกลานนะครับ จะมีสีดำนะครับ เป็นคราบสีดำเนื่องจากอายุการใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับ ทางทีมช่างเลยได้ทำการล้างเครื่องนะครับ โดยการล้างจากแป้นเครื่องมาก่อนนะครับ และก็ทำการล้างหลายรอบนะครับ เพื่อจะให้เครื่องสะอาดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ แล้วก็ยิ่งเครื่องสะอาดเท่าไหร่นะครับกำลังเครื่องก็จะยิ่งเดินดีเท่านั้นนะครับกำลังเครื่องก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะฮะนาฬิกายิ่งสะอาดยิ่งน้ำมันดี นาฬิกายิ่งเดินดีนะครับ นอกจากนั้นนะครับทาง Modify Watch ยังใช้น้ำยาชนิดพิเศษนะครับ เพื่อล้างคราบเขม่าหรือว่าสนิมเขียวนะฮะที่ติดอยู่ตามชุดเครื่องนะครับต่างๆนะครับ ต้องใช้น้ำยาชนิดพิเศษล้างทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นน้ำยาทั่วไปไม่อาจจะล้างทำความสะอาดในจุดนี้ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้เครื่องสะอาดหมดจดที่สุดนะฮะเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ส่วนขั้นตอนต่อมานะครับ เมื่อ เราล้างเครื่องทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนเสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการล้างเครื่องด้วยมือนะฮะจะใช้อ่างล้างเครื่องนะครับล้างด้วยมือก่อนนะครับเป็นขั้นตอนแรกนะครับรวมถึงการล้างเครื่องด้วยเครื่องปั่นสามน้ำนะครับเมื่ออบแห้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมาประกอบเข้าตัวเรือนนะครับแล้วก็หยอดน้ำมันจักรนะครับน้ำมันก็มีส่วนสำคัญทำให้เครื่องเดินดีด้วยนะฮะและเมื่อนาฬิกาทำการ service เสร็จนะครับเราก็จะนำมาทดสอบในเรื่องของเวลานะครับนาฬิกาเรือนนี้เดินดีมากนะครับต่างจากก่อนที่จะล้างเครื่องอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่ากำลังของเครื่องนั้นจะอยู่ที่287นะครับรวมถึงการเดินบวกลบนะครับไม่เกิน 0.5 นะครับนาฬิกาเรือนนี้เดินบวกลบ 0.1 นะครับส่วน beat error นั้นจะอยู่ที่ 0.2 นะครับม้าห่างเล็กน้อยนะครับแต่สำหรับนาฬิกาวินเทจเดินได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะฮะและนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบชุดเครื่องนะครับกลับเข้าไปสำหรับตัวเรือนนะครับระหว่างที่เราทำการ service นั้นเราได้ทำการขัดตัวเรือนแล้วก็สายนะครับให้กลับมาเหมือนใหม่และใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับมุมเดิมเหลี่ยมเดิมแล้วก็องศาเดิมมากที่สุดเท่าที่ Modify Watch จะสามารถทำให้ท่านได้นะครับนอกจากบริการ service ล้างเครื่องนะครับเรายังมีบริการขัดลบรอยตัวเรือนนะครับศัลยกรรมความงามนาฬิกาแบบครบวงจรนะครับรวมถึงบริการกระชับสายนะเรามีบริการกระชับสายด้วยนะครับถ้าหากสายของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเต้าหู้สายจูบิลี่นะฮะก็สามารถกระชับสายได้นะครับรวมถึงขัดตัวเรือนและสายได้ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าศัลยกรรมความงามนาฬิกาแบบครบวงจรนะครับนอกจากการขัดตัวเรือนและสายรวมถึงกระชับสายนะฮะเรายังมีบริการเติมเนื้อตัวเรือนด้วยนะครับหากตัวเรือนนั้นมีอาการกระแทกมาอย่างรุนแรงนะครับทำให้ตัวเรือนนั้นบุบไปนะครับเราสามารถทำให้นาฬิกานั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ด้วยการเติมเนื้อรวมถึงขัดลบรอยนะฮะและนาฬิกาเรือนนี้นั้นก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับมาดูความสวยงามเมื่อนาฬิกาเสร็จสมบูรณ์กันนะครับนาฬิกาเรือนนี้นั้นจะมีตัวเรือนที่เป็น2กษัตริย์นะครับเมื่อเราขัดลบรอยตัวเรือนนาฬิกาก็จะสวยขึ้นแล้วก็กลับมาเหมือนใหม่นะครับรวมถึงคราบต่างๆก็จะหายไปนะฮะเหมือนตัวเรือนนาฬิกาเรือนนี้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์นะครับไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับเราก็สามารถ service ให้ท่านได้นะครับที่ Modify Watch Company Limited นะครับไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นกลไกแบบใดนะครับ service ได้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกฟังก์ชันเครื่องเลยนะฮะที่ Modify Watch Company Limited นะครับหากท่านใดสนใจนะครับที่จะมาใช้บริการนะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางนะครับจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับหรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับมา service ถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนยานาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าทางอู่กระจงคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะฮะมีที่จอดรถเพียงพอให้กับท่านอย่างแน่นอนนะฮะรวมถึงถ้าหากจะ ติดต่อสอบถามนะครับ เกี่ยวกับนาฬิกาของท่านนะครับ ว่ามีอาการอย่างไรนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาถามได้ทาง Line Official นะครับ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เราจะมีแอดมินตอบคำถามให้กับท่านนะครับ ว่านาฬิกาเรือนนี้ควรจะซ่อมอย่างไรนะฮะจะแนะนำให้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีบริการตรวจเช็คสภาพนาฬิกานะครับ ท่านสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับ มาตรวจเช็คสภาพถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะเรียกได้ว่าครบเครื่องในบริการ service ที่นี่ที่เดียวเลยนะฮะ Modify Watch Company Limited และนาฬิกาทุกเรือนที่ผ่านการ service จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ แน่นอนว่าเรารับประกันให้กับท่านเป็นระยะเวลา 1 ปีนะฮะ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ รวมถึงเกร็ดความรู้ รวมถึงสาระดีๆ เกี่ยวกับนาฬิกา ที่เรานำมา service ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอย่างแน่นอนนะฮะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ